สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Zebra วันนี้ก็มีตู้ใหม่มาอีกแล้วนะครับ นี่ครับ น่าสนใจมากครับ การันตี3 step นะครับ step ที่4ฟรีนะครับ ผมแนะนำนะครับ ตู้นี้สำหรับคนที่เริ่มปั้น ID ใหม่ แต่ข้อเสียของตู้นี้ก็คือนะครับ ไม่มีตัว Legendary นะครับ มีแต่ตัวธรรมดานะครับเนาะ แต่วันนี้ผมอยากได้นะครับ เพราะว่าผมกำลังปั้น Nightmare อยู่นะครับ ผมต้องการนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ เกลือหรือเปล่าเนาะ มาครับมารุ้นกัน ก่อนไปดูนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับ โอเคนะครับ กดนะครับ จัดไปนะครับ มาอยู่กันที่ step แรกนะครับ โอ้โห วิ่งมาตัวเดียวแบบนี้ step นี้น่าจะเกลือนะครับ โอ้โห ไม่เกลือครับ มาแล้วหนึ่งตัว โอ้โห โซโรจูโร่ครับ ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย skip เลยนะครับ อื้อหือ ได้ตัวเดียวนะครับ ได้อีสเตอร์มาหนึ่งอันนะครับ มาครับ ไปกันต่อครับ step ที่2โอ้โห วิ่งมาแบบนี้ไม่เกลือครับ step นี้ดีครับ step นี้ดี อื้อหือ โอ้โห อือหือ อือหือ เย็ดเคครับ โอ้โห กด skip นะครับ โซโรจูโร่ครับ Nightmare ผม ตัวที่รอคอยนะครับ มันต้องอย่างนี้สิ โอเคครับ เปิดต่อนะครับ step ต่อไป step ที่3ครับ มีการันตีนะครับ จัดครับ โอ้โห คาบาจิ เย็ดเค โอ้โห โอ้โห อ่าฮะ โอเคครับ ผมกด skip นะครับ สโมเกอร์ครับ ผมได้กระสอบทรายมานะครับ เหนื่อยใจ step ต่อไปฟรีนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ step ฟรี โอ้โห step ฟรีครับ ไม่เกลือนะครับ ผมบอก ไม่เกลือครับ step นี้ไม่เกลือครับ โอ้โห มาสิ ก็มา เมื่อไหร่มึงจะมา โอ้โห skip ไป โอ้โห อารองนะครับ อารองผมก็กลายเป็น5ดาวนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วเนาะ เต็ปสุดท้ายนะครับ การันตีนะครับ50เพจสุดท้ายนะครับทำใจไม่ได้ เดี๋ยวสุดท้ายผมจะไม่ skip นะครับ นี่มันอะไรกันนี้ ทำไมมันเกลืออย่างนี้ ผมไม่อยากคิดถ้าไม่มีการันตีแล้วเนี่ย อือหือ อือหือ มาแล้วครับ ชอปเปอร์ครับ สุดท้ายไนท์แมร์ผมก็ไม่ได้ถึง5ดาวนะครับ นี่ครับ ตัวที่ได้มานะครับ ในไนท์แมร์โซโรจูโร่นะครับ แล้วก็ชอปเปอร์นะครับ ร่างหิมะเนาะ ถือว่าเป็นตู้ที่ใช้ได้นะครับ โอ้โหไนท์แมร์ผมก็วิ่งกันยาวๆต่อไปนะครับไม่ว่าจะ5ดาวนะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตู้ใหม่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับ Subscribe อ่ะ Subscribe อ่ะ